เดี๋ยวทุกคนสะพรเปลี่ยนอาชีพเหมือนมาเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดแม่ค้าขายปลา
ฮะ
ตุ่มสีส้มอยู่ใส่
ใหญ่คนว่าจังเลย นี่คือปลาปักเป่า
นี่คือปลาปักเป้าเนาะ
มันพอจะมี
เบิดแล้วบ่เอ้ย มัน
หมักมาหลาย
สิบ่หลายโลบ่ <laughs> ติดมึงดู
ๆโลกไป เอาวิ่งกันเลย
ไปกินปิ้งปลาปะ
แถม
หยอกให้เสียกระแทม <laughs> บ่แถมปลาทูบ่
มาแดมมาดูบ่
ไป เดี๋ยวไปหาหลอดสิ่งน่ากินก่อนเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้อากาศหนาวสิเฮ็ด
ซื้อลูกชิ้นกินไหนก็ซื้อลูกชิ้น
กิน บ่ไข่เป็ดนี่
ถ้าเป็นไปลูก
บรรยากาศในตลาดเนาะทุกคนมื้อนี้คึกคืนหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นมื้อที่ว่าอากาศหนาวแฮง ผู้ใดก็ไปหากินบ่ได้ก็เลยแบบเข้ามาแต่ตลาด เสื้ออ้ายบ่แม่นเสื้อแม่ยิงบ่ครับ บ่แม่นบ่ ผู้ชายก็นุ่งได้
ตกโคนตายย้อนอันนี้แหละมันตายแหละมามามา
ได้แล้ว เหลือแต่สิ้นมาบ่ได้ <laughs> อยากได้ไม้ลากไม้ดังไพ่แล้วด้วยนะ
โอ้เงินไหลลื่นๆเลย
เอาไหมเอาไหม นี่มันลูกซีน
อันนี้พันไหนก็
10,000
พันเนาะ
3,500แบบ
ปนกันเด้อยันอัน
นี้ 3,500แบบนั้นอันละพัน
เอื้อยโตบ่มัก เออ
แบบนั้น
ซึ่งมี3,500ตัวนั้นอันละพัน
แฮ่
เฮ็ดแล้วไว้แต่ว่าเงิน ข้าวเดียวนะ
อะไรแล้วค่ะเนาะจะต้องมือบ่
อะไรกลัว เจ้ากลัวเจ้าจะมาขอบ่เอากลัวเงินบ่มาซื้อเลขนะกลัว
ข้อยบ่เอาเงินป่ะเบิ่งดู
เออว่าเจ้าบ่เอาบ่เงินนะเจ้าว่าเงินหยังกลัว
มาดูเด้อ เฮ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เขาก็ซื้อเลขวันแทนเดียว อ่ะก็ถือ
ยังนี่น่ะ เอ้า
อะไรข้าว
มันคือหวยไทยเด้
มาใบหนึ่งไว้
เออ
มีบนมีล่าง
อ๋อ
อะไรจะแกะได้พอเลยเนาะ
ถ้าแม่อยากซื้อเลขบนนะขึ้นไปซื้อเทิงเฮือน อยากซื้อเลขล่างมันลงตาราง
ได้เฮ็ดฉบับนี้แม่
กูก็ดีใจจนจ่ายไปอยู่ฝากเงินมาให้
ได้ 800,000 ได้อะไรแม่มื้อเนี่ย
ได้เท่าไหร่มื้อนี้
แบบแทนตายหมดเลย
เงินบาทเท่าไหร่
ปอ
พัน
พันหนึ่งแห้งอยู่
3,000
3,000
เอาเงินมาให้
3,000
3,000
บ่ฮอด
ว่าเจ้าจะมากูว่าบ่
2,000 ปลาย
2,000 ไป
ซื้อ
ฮะ
2,000 ปลาย
เจ้าบ่เอาบ่เงินเอาข่อยเราอะ
ไปไป
มื้อซืนนี่ก็ถูก 20บาทเนาะทุกคนมื้อวานนี่ถูก
ใครอยู่บ่หมื่นเลย
10,000
30บาท มื้อนี้ถูก10 12,000
10,000
ดีใจแห้งขนาดเลย
เฮ้ย
ถูกคู่มื้อคู่มื้อใกล้สิได้ตั้งสำนักแล้วอีแม่น
เขามาขอยำสาวมันเขามาขอเลข
ยามมื้อเช้ามานะเขามาขอเลขแล้วก็ถูกนำเนาะถูกจักคนหะ
อ่ะ เขามาขอ
จักคนบ่ถูกนำเจ้าเขามาขอน
โอ้ยถือเป็นบ้าน
ถูกเบิดบ้านเพิ่นว่าป๊า
ตั้งแต่บรรณดูบรรณาจารย์ถือว่า
เงินกระถึก
มันดูอาจารย์ก็ถูก
หักลูกหนูบ่ถึกจักคนอีพ่อ
ไปแล้วดูกันเถอะ
หักลูก
ก็บ่ถึก
ลูกในเฮือนน่ะบ่ถูกแล้วอีพ่อก็บ่ถูก
อีพ่อ อีพ่อน่ะบ่ซื้ออีแม่ให้ซื้อนะไปซื้ออันเหล็กกบอีแม่ซื้อเหล็กปลาเพิ่นบ่ซื้อ
ใจเราไม่อยู่เอาเงินมา ซื้อกระปูอันนี้บอกว่า
คนบ่มีดวง
เออ
พ่อไปเลยบอก
เอามีถึกเล็กกับปูอีกได้
ซื้อเหล็กอะไรกระปู
แต่แม่นก็ถือว่า
เออ ให้พูดหอยเหลือก็ได้
คือโง่นะ
แล้วแหละ
ทักทายสบายดีทุกคน
สบายดีนะ
มื้อนี้มาออกนอกสถานที่ปิกนิกแบบชิลๆ
สบายดีทุกคนมื้อนี้เรามาเป็นตากล้องแต่เอื้อยเรานำมาเฮ็ดให้กิน <laughs> ขาเฮ็ดแต่ขากับตีนกล้องมันกว้างโพด
สบายดีทุกคน <laughs> ก่อนสิบ่ได้บอกจักเทื่อก็เซาแปบอกว่าแข่งขาแข่งขาอยู่
ว่าของพ่อใช่
สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดปิ้งปลาอยู่ช่องเกาะแก้วออแกนิกช่วงนี้มีแต่กินกับนอนเอ้ยบ่แม่นเนาะมีแต่กินกับกิน แม่นบ่เกาะ
แม่น
ไอ้ก็อยากไปเที่ยวดิ
และทีมงาน
มันหนาวเด้ช่วงนี้
ไอ้ก็
เลี้ยงทีมงานหลายแต่ว่าทีมงานเฮาจนใหญ่กว่าแล้วบัด <laughs> ตัวใหญ่กว่าบ่ล่ะอีน้อยกับอีขาว ใหญ่กว่าเบิดแล้ว
ไอ้ก็ไปเที่ยวปะ
ปิ้งปลายัง
ไป
ปะ
ปิ้งปลายัง
เที่ยวอยู่ไส
นินจา
ปิ้งปลานินจาคือสิจับยากเนาะ
ว่า บ้านได้มีบุญมีงานไปเบิดแล้ว
<laughs> นินจามันคือหยัง
เดี๋ยว
บ่ฮู้คือกันเห็นแต่ในหนังอันตัวมันแล่นไวๆน่ะบ่
<laughs>
มันบอกกินไอ้มันบอกกินมันบอกกิน
ตัวมันเหาะเก่งๆ
ปลามันบ่กินหัวสิไข่ กินหยังซะ
เขายัดใส่มันแก้คาวลอยเจ้าบ่จักบ่ ตุกลีโล
เห็นได้ไปเห็ดเลย
<laughs> หลอกด่าเนาะ
ชน
บักหน่อยแล้วได้บ่นอนแล้ว
ลมคือแรงแท้
มื้อนี้เราสิมากินปลาลมควันบ่
ปลาลมแรง
<laughs> ลมควัน
เฮ็ดได้เนาะ
ลมแรงอีหลีมื้อนี้
อากาศ
แต่ โอเคช็อกโกแลตเลย
มันบ่ตกลงบ่
มันบ่โอเคหรอก กันตก
เราจะปรุงปลาไว้นี้จนกว่ามันจะสุก แล้วเราสิมากิน
แล้ว
ปรุงปลา
เราจะมากินพร้อมกัน
อุ้ยตกใจ
เกือบเพราะว่า เกือบล่มดอกข้าวบ่แม่นหยังดอก เบรกบ่มี
บอกได้เลยว่า สุดยอด
หยอดอะไร
มันสุดยอดอีหลีท่านผู้ชม
รุ่นยอดก็อยู่ปลายใหม่แล้ว เปียกกันเลย เป็นยังเปียก
ออมหยอบเลย
มา มาเข้ากล้องมา มาดู
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มาแต่ลักเงินพอบ่
สบายดีทุกคน
บ่พออยู่บ้านน้องเดิน
เดี๋ยว
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวค้างไฟกับแหงที่บ่อนนะ
กลางไฟบ่
ค้างมันนั่นแหงจูดเอาเลย มื้อนี้ออกมานอกสถานที่นะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าอากาศหนาวที่สุด14องศาวัดได้เช้านี้นะ
พอจริงๆ ที่เรียกว่า 13 บ่แม่นบ่
14 องศาแบบ นอนนี่ตื่นสายเลยทุกคนตื่น8โมง9โมงแต่ว่าสลัดนี่ตื่น11โมง อะไรวะ
<laughs>
มื้อนี้ออกมานอกสถานที่มากินข้าวอยู่หนองอยู่แคมป์เฮือนเนาะทุกคน คือข้างๆเสาแปนี่ก็สิเป็นกองเพืองเพราะว่า มันอากาศหนาวแห้งเราก็ต้องอาศัยพวกแนวที่ว่ามันอุ่นๆพวกเพืองพวกไฟจังซี่แบบ เขาเอิ้นว่าแบบมัน
เป็นคนยัง
ประยุกต์ใช้เนาะประยุกต์ใช้เฮ็ดให้อันเรานี่แบบ ชิลๆหั้นนะกับความหนาวแล้วเราอยู่ได้ สิมีแต่เพืองแต่ถ้าเราดังไปนี่แบบลมแรงเข้าแรงเข้านี่มันก็อาจสิไหม้กองเพืองแล้วก็อาจสิเอาสแปรไว้นั่นนี่แล้วก็เผาใส่เพืองเลย
เฮ็ดเฮ็ดซาวแปรอบเพื่องบ่
พอแล้วสิหาย
เฮ็ดเสาแปรอบเพือง
ผู้บ่าวคิดฮอดแต่ว่าเดียวบ่แม่นเนาะ
แม่นบ่ ผู้บ่าวก็คิดฮอดแต่ว่าเพิ่นว่าคันสิอบเพืองกะแต่ว่าเซาขาวน่ะค้างเงินเนาะทุกคนอันนี้ก็คือแบบเป็นอันแท่นบังลมเฮาเนาะแบบบ่ให้มันอันลมเข้ากล้องแล้วก็บ่ให้เฮาหนาว อันนี้บ่ต้นเนาะคนหล่อเจ้าเก่าเจ้าเดิม
สบายดีซี่ไหม
สบายดี สบายดีแบบหล่อๆดูเว้าแบบเสียงแบบพันธมิตรดู สวัสดีครับ
อย่าไปให้นางนะแม่ก็
อันนี้เป็นน้ำเนาะทุกคนเอาน้ำมากินมื้อนี้เอาตุกใหญ่เลยมื้อนี้นะ ยันสขาวบ่อิ่มแต่ว่าอันนั้นสิมีทีมงานเท่านั่นแหละทุกคนสองคนมีบ่าวแคนดี้แล้วก็บ่าวแดน
ว่าเขาเฮ็ดเฮือน
ลูกน้าบ่าวน้าสาวกำลังสิสร้างเฮือนอยู่ป่า
กำลังสร้างครอบสร้างครัว
สร้างครอบสร้างครัวเดี๋ยวเรามาเบิ่งอาหารการกินเฮาเลยเนาะทุกคน มื้อนี้ออกมาปิกนิกอยู่ บ่ไกลไม่ได้หรอกเนาะทุกคนอันนี้ก็สิเป็นทางออกหน้านี่ อันนี้ก็เมื่อคราวเดียวก็ฮอดเฮือน เฮือนอยู่หม่องนี้
พากันขี่รถจักรมาเลย
อันนี้เป็นบ้านเทิงเนาะเป็นบ้าน
ว้าวเออ
เหนืออันนี้อกหักอันนี้
อ้าวแม่นเบิ่งคลิปมัน้
ซ อมใจอยู่บ่นี่นะ
บ่
กำลังเบิ่งคลิปอยู่
เบิ่งคลิป
แบบมันอุ่นเนาะทุกคนแบบคือน้องลอยแล้วเราก็สินอนแบบ ชิวๆนะมันอุ่นเนี่ยทั้งเทิงนี่สิเป็นน้องเนาะเป็นหยังคือมากินแคมน้องเพราะว่าถ้ามันมีน้องเวลาลมมาแห้งมันสิบ่ง่ายขี้ฝุ่นมันสิบ่ปลิวมาเข้าอาหารเฮาแล้วก็
แม่นเวลาเอาเครื่อง
เวลาเฮานอนนี่สบาย
จับ
ก็มีหูกบได้ร้อยหูบักใหญ่อยู่พุ่นนะเมื่อเอาเสียมมาขุดกบเป็นหยัง
ว่าสัมผัสว่าเรา
กระปูมาจี
สัมผัส
แต่ว่าหมอนี่นะไปใส่กับไปนำ ฮัลโหล หรือว่าเว้าภาษาสเปนบ่วะ
What
แต่มาเบิ่งอาหารเนาะทุกคน อาหารมื้อนี้ก็มี
ปิ่งปลา
ปลาสองตัว
ตัวที่สามนะปิ่งปลาเฮา
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ปลาก่อน ฮัลโหล
แอนนี่วัน
พวกแกยังมีชีวิตอยู่ไหม
กระโดด
เงียบ บ่ปากบ่มีสัญญาณตอบรับ
ปีกแบบนี้นะ
โทรศัพท์ตาย
ได้กินสาพอมันสูงเนาะทุกคน
มันสูงบ่
มันสูงเกินไป
แต่ว่ามันก็สิบ่อันนั้น
เกินกำหนดแล้วนะ
เฮิงไปแล้วดอกเพราะว่ามันไฟมันลุกอยู่เหมือนไฟโอ้ฮอตฮอต
เอ๊ก็ยางมันติดมือ
เป็นน้ำซอขาวและหมักหลินของสูง <coughs> อ้าย คือจากคลิปนะทุกคนเราสิเห็นว่าภายในเฮ็ดเวียกภายในบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะทุกคนตอนนี้ก็รอท่ากินเพราะว่า กำลังซุมพื้นใส่เร่งนะตอนนี้แบบชาวลอยกับบ่อต้นหิวข้าว
เสียงยังเห่า
เอ้า แก่คนมา
กูเลยว่าเสียงมาเห่า
ไอ้ข้างก็หวานชื่อนะมึงนะ
เอ้า บอกกันชื่อน้องเปรี้ยวก็ซื้อมาอีนี้เนาะอุ้ย ยังอะไร
เอาเมื่อเลย
ตอนนั้นได้มันยังบ่ได้
มาดีแล้วก็แค่เราจะ
บ่แซ่บบ่
เพื่อมานี่
เอามันนั่นแหละ ปกติบ่ให้ฮอดมือผู้ใหญ่ดอกเรื่องซำนี้
ว้าย
บ่
น่ะ
เห็นบ่ อ่า
อะไรกับพวกงานไปเก็บเอาเลย
เห็นบ่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทุกคนแบบ ซิวๆมื้อนี้เพราะว่ามันกินข้าวแล้วล่ะช่วงนี้ก็ช่วง บ่าย 2 โมงเนาะทุกคนแต่สิตำบักหุ่งลงไปกินกับปิ้งปลาอยู่นำเขาเจ้าอยู่หนอง แต่ว่า พวกส้มที่ว่าเราใส่ตำบักหุ่งนี่ก็ตามฤดูกาลเนาะทุกคนคือจะช่วงนี้ก็มะกอกมันสุกเนาะทุกคนเราก็เอามะกอกใส่เพราะว่า อิงตามฤดูกาลมันเพราะว่ามะกอกเราใส่เบิดปีบ่ได้เพราะว่ามันบ่มี ก็คือช่วงนี้มันสุกเราก็สิใส่มะกอกตอนนี้ให้สาวลอยเรายำบักหุ่ง ทรงคือสิเปิดร้านได้อยู่ลอย
หมดแล้ว
เปิดร้านเย็บผ้า บ่แม่นร้านตำบักหุ่ง <laughs> เบิ่งท่ายำก็คืออยู่ นี่เนาะทุกคนตอนนี้สาวลัดสาวแปรสาวเมสาวขาวบ่าวต้น หาอยู่น้อง แล้วแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ ตำบักหุ่งใส่มะกอกมันสิออกแบบแหล่ๆหน่อยจักหน่อย เอาลงจานด้วยเลย รสชาตินี่บอกได้เลยว่านัว
มาจอย
แต่ว่าเซฟก็คือเฮาตำเอง
เดี๋ยวนี้ก็
แซ่บเลย เป็นตาแซ่บขนาด เลียมือเลียตีนรถนะ
เรียนั่งมือเรือตีนเรียจานอยู่เนี่ย
แซ่บจนเลียจาน ปะ
ก็
ยกขึ้นด้วยฮะ
มีพักไปเหรอ
ซีมตำมะฮงบ่เลย <laughs> สาวลอยซีมแล้วทุกคนแบบบ่ต้องว่าเทิงหรอกสัตว์ซีมไปนำทาง
ไปวะ
เฮ็ดจานขวามเด้อ แซ่บไปเลย ทีมงานเฮาก็นอนตายถ่ากระดึกกระดึงอยู่เนาะทุกคน ทีมงานเฮาก็นอนตายกระดุกกระดึงอยู่
Hello
โอ้
Hello
สลัด เอาโดนไฟมาด้วยเลย
แว่แว่แว่
ฮะ
โดนไฟมา
Hello
แกไม่ฮัลโหลมือเดียว
สบายดีโอ้ยไม่ได้นี่นะสัมผัส
ไม่ไม่
เอาไหมเอาไหม
สบายดี
ไม่ บ่แม่นไหมมันสิไหมแล้วขนาดนั้นนะ
สบายดี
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 ยังกระซังนะแสบตาเดี๋ยวนี้กันเป็นเดี๋ยวนี้นะ
สบายดีดู
โอ้ย
<laughs> สบายดี
แล้วก็เบิ่งแน่ก็หลังเขาไหนก็เบิ่งนะ
หลังซาเมนะทุกคนเป็นหมีเป็นหมาเอ้ยมีคน
โอ้ยเด็กหน่อยสอง
ตอนนี้ปลาก็พร้อมแล้วทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้ว
เรื่องยังไง เตะอันนี้
ฮะ เอามันคือโบสุกวะ
แล้วก็มาด้วยก็ให้อีน้อยถ่ายรูปไหมคะแป๊บนึงค่ะสิจับ
คือโบสุกคักวะ
ถามจนที่ฉันจะถ่ายให้ไหม
สุกแล้วบ่
ยังคือหน่อยให้ตอนนี้
แซ่บเด้
คือบอกเขากินน้ำเลย น้าถ่ายรูปอะไรนะ
เพื่อ
มีแต่เงินเซี่ยวได้นะ
เชล
ไปลูก
มาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อทุกคนสุกเลย
มาเด้อเสี่ยว
ลุกนอนได้
เออมึงอยากเต็งกูเถอะ
น้อยมากินไหมคะ
มาเด้อทุกคน
เชฟหน่อยดิ
เบิ้งกูจะหมอบปลาตัวนี้ชุ
อ่า
มาเด้อทุกคน
ไอ้ก็ ไอ้ก็
ไอ้ก็เอาหมอบไอ้ก็
มึงน้อยเขาคือมึงกินน้ำ
เอาหมอบ
ให้บักน้อยให้บักน้อยทั้งหลังนั่นบักน้อยทั้งหลังนะ
ให้เมียเพิ่นเพิ่นว่าให้เมียเพิ่น
เออ
ให้เมียเพิ่นเพิ่นว่าให้บักน้อยบักน้อย
เปิดยังหัว
ให้เด้อ
เดี๋ยวเอาใส่สาบได้ไหม
อ่ะนายนาย ให้ไอ้เหี้ยบักน้อยนะ
แก้วอะไร
ตำเนาะทุกคนตัวนี้แบบนัวมื้อนี้เฮ็ดรสชาติแบบนัวๆ
ใส่เป็นนวดลายใส่นวดใส่ลายกระแสบลายค่ะ
ใส่แป้งนัว 10 เม็ด
กินเลยกินเลยนาย
ป่ะ
อะไรจับลายใส่หน่อยใส่หน่อย
ลองปอกเปลือกดูฮะ มันก็เป็นตะกินอยู่แบบนี้
เนี่ยอันนี้ก็น่ากินอยู่นะ
กินแล้ว
สวยงามมากเบิ้ง
หลุดโลโซดิ ก็ชอบมาแห่งเต็กบ้านนอกเลยฟังเพลงอยู่กันดับไปเลย
เดี๋ยวเราสิบ่ทันเนาะทุกคน สุกคักอะลี
เอาสิใส่
อืม
จับบ่ เบิ่งหน้าคนตำก็ฮู้ตำบักหุ่ง
งามละ คนหล่อๆนะ
เนาะร้อยเนาะ
ตัวผู้สาวหลายๆค่ะเด้
หล่อเสาหล่อเสา
กูละรอกูเศร้าเลยลาย
อย่าเลยสาเฮาบ่ได้นำได้
ตอนลูกเขาได้มือหนังเขามานำตาหอนเฮือนติ ไอ้ก็
ลงไปกันเนาะ
พอเบิดแนวมันบ่จะแม่น
มันคมบ่พักหน่อย
บ่ได้ขมนะอย่าย้านกินผัก
เป็นตาแซ่บเลย หมมกับ เนื้อทุกคนมีผัก
มันคืออะไรเนาะน้องอะไร
สลัดกับมะเขือแหล่
มันคือแหละ
แหล่คือแก้มบ่ต้น
อืมมันคือถึงเลยวะ
ฮะ บ่แก้มแหล่เพิ่นสิเครียดเป็นตาแพงนะคนแก้มแหล่นะ
มีเสน่ห์ สาวก็หลายสาวเห็นสาวมัก
แล้วก็ตัวก็ร้ายแล้วก็มาด่าคนเพื่อน
เจ๋งนะกินแม่ค้าขายครีมเจ๋งเบิด
เขาจะตีมึงเหรอเออพวกคน
<laughs>
เอ้ย ใครอยู่มาด่าคนเพื่อน
ไปอยู่ไปไม่ได้
แล้วก็ไปโดนลูกเขาเหรอ
จักสินั่งแนวใด
ปากแตกมันก็บ่ดัง
นั่งบ่คักปานใดเนาะทุกคนสาดน่ะกว้างๆอยู่ในพู้นแต่ว่าบ่ต้นน่ะยับมายับมา ดันมาจนบ่มีหม้องนั่ง
อันละหนังตั้งมือเถอะเอาอะไรมือเถอะเด้อ
ถอยถอยถอยด้วยค่ะ ถอยเข้าไปหอดเฟืองเลยถอยอีกถอยอีกถอยอีกเอ
นั่งยำหน่อยไหมนะ
อ ตรงนี้ก็มีหม้องนั่ง
โอ้ยเป็นเลย
กินจน
อร่อย
อันนี้
ผักเบิด
แซ่บ
ผักเบิดอ่ะ
เอาพริกแซ่บบักหลายมันคือบ่เผ็ดวะ
เฮ้
อืม
เออมีข้าวกลางปลาสิคะคอหนึ่ง
แนวคนแบบ
มันมีได้เลย
มันอายุน่ะต่างกันอยู่คือสาวขาวสาวลอยอายุน่ะห่างกันกับสาวหลัดอยู่แต่ว่าแบบเพิ่นสนิทกันน่ะส่ำเสี่ยวกันนะคนแบบเวลาเว้ากันไปไสไปหยังนำกัน แม่นอยู่บ่ล่ะ
เบิ่งฟังเสียงอันนี้อัดเสียงมาก่อนทำพันละพัง
คันสิเป็นเสี่ยวกันผัดสาวหลัดผัดเฒ่าแล้ว
นะพังไอ้ก็รับเปิดกล่องอยู่
ทำพันละพังเลยครับก็เลยพัง
ก่อนสิไปเอิ้นเสี่ยวกันก็ของแนวคนส่ำกันเด้
ส่ำกันบ่
หน้าตาก็ส่ำกันเอื้อยก็งามกว่า
เอ้า ส่ำกันบ่ อยากจะให้ทุกคนตัดสินเนาะระหว่างสลัดกับสลอย ลอยแนมมาแล้วยิ้มดูยิ้มค่อยๆกับสนะแล้วยิ้มยิ้ม <laughs>
บ่ถ้าบ่ส่งยิ้มเด้เฮาส่งหัวใจ
เอาแล้ว
เด้ถ้าไปเล่นส่งใจบ่
น่ะ
ชนะเลยขนาดนี้นะ
ถึงที่อยู่ไกลปานใดก็ได้คือเก่า
ถึกใจเจ้ามี ถึกใจเจ้ามี
<laughs> ทางหลังก็พอทางหลังอีก เขาจะเพิ่มโดดน้ำตายเลยเขา
ใช้บ่เคยแห้งแล้วที่กลับมาหน่อยถ้าตัวเห็นเป็นดกกระดก
งามไม่แนมไปนะ
มันบ่แก่ก็ฮักเลยแก่ลายนะ
นะ งามไปนะแนมมาดิเออบ่แม่น
งามไปนะแนม งามไปนะแนมมาดิ
เรียกว่าแนมไปนะงามมาดิ
เอามาเอ้ยใจสิ
เบิดแล้วเนาะทุกคนเหลือ
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
ขาดเรา
ยังเหลือแต่หนังมันซ้ำนี่นะพอดีแบบเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังแซ่บๆนะ
เย็นเลย
ไปล้างมือก่อน
เดี๋ยวถ้าซื้อมา10โต20โตนี่แบบมันหลายโพดมันสิบ่เป็นตากิน
โอ้
แพงน้องแพงหนุ่ม
เจ็บเด้
เบิ่งนางก็จะแพงมึงนี่นะ
เอามากอกป้อนดู เขาบ่กินก็เคอะหัวมากอก เบิดเนาะทุกคนอีหยังก็เบิด บ่แม่นว่ามันแซ่บดอกมันน้อย <laughs>
คนทาง FC
มามึงไปล้างมืออยู่พายปะนะ
มันได้เลยหมอน ตาแตกเลยมันบ่เนาะ
แล้วคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคน คลิปหน้าสิพาสาวลอยไปขุดกระปูเนาะทุกคนไปขุดกระปูอยู่ห้วยแล้วสิพาเพิ่นไป
เขาให้หมอตาแตกมันเอาตาแตกประเมินบ่อยเมียนบอก
จากมือแล้ววะ
กินปิ้งกระปูอยู่ห้วย
จักมือไอ้บ่ไอ้เกาะจะพาไปกะ
ประมาณ2 อาทิตย์
อีร้อยมาจะไปพูดกับพูดแต่เมื่อวาน โอเคตั้งแต่มือปุ๊บ อันนี้ได้อีร้อยมาจะไปพูดกับปูแต่วาน
บ่แม่นตั้งแต่มื้อใดวะมื้อใดล่ะครับมื้ออาทิตย์ที่แล้วตอนวันหยุดนั่น
อืม
ประตูว่าไปกูไปกดกูไปคอยกูด้วยอันร้อยมาจะไปพูดกับปูไอ้เกาะ
เออ
ยังเห็นอยู่กับปูเลย
จักกี่ว่าไงความลับบ่มีในโลกอะ
ถึกท่วงถึกท่วง
และเหตุผลน่ะเป็นอย่างไรไอ้กอคือบ่ไปเลย
ไปเล่นเศร้าเว้ย
เอ้ย
ไปแล้วก็หลักกันจ้องเข้ามาน้ำมือนั่นกันแล้วก็เขาก็มาน้ำตามันเฮือนเนี่ย
นะ กระจอก
มันเจาะเหลืองๆนั่น
เบียร์เด้
อ่ะ
หมูเบียร์
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคน
ก็ต้องตัดเอาเลย
อยู่ไปกะ <laughs> มีแต่เขาวิเคราะห์วิจารณ์ยังจักแม่นบ่แม่นคันมันบ่แม่นน่ะขอให้ผู้เว้าน่ะบ่ได้ผัวเนาะทุกคน
โอ้
บ่ได้ก็บ่เอาตำรวจน่ะบ่ได้ก็บ่เอา
ย นี่
บ่ได้ก็บ่เอาเพิ่นว่า
บ่มีไผตายอย่างบ่ได้ผัว
สาวรัดกับสาวขาวสิบ่เอาผัวสาวลอยเด้สิเอาผัวอยู่
มันจะแวะไป
น่าอันยังอยากได้อยู่แสดงมันเนาะ
<laughs> ว่าก็อยากได้แล้วเว้ย
ร้อยมันบ่อิ่มนะเพื่องนั่นใจร้อยเพื่องคือตอนมังหุ่งนี่แหละรับ
โอ้ยมันจะมาหากงไปบ่อีนางโอ้ยโยกนะ